มีอารมณ์อีกประเภทหนึ่ง ที่เข้ามาสิงอยู่ในใจ อารมณ์ประเภทนั้นก็คืออารมณ์ความผ่องใส เป็นอารมณ์ที่ปราศจากกิเลส ที่เรียกกันว่าเนกขัมมะบารมี คือขณะที่ให้ทานด้วยความปรารถนาดี การที่จะเอาจิตเข้าไปครุ่นคิดในเรื่องกามารมณ์ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้ให้ทานด้วยความประสงค์ดี แต่การให้เพื่อหวังกามารมณ์นั้นมันมีอีกประเภทหนึ่ง อันนี้ในขณะเดียวกันเพียงขณะที่ให้ ใจที่คิดว่าทุจร้ายโหดร้ายย่อมไม่ปรากฏ แล้วก็มองไปด้านหนึ่ง อารมณ์ใจของบุคคลว่าให้ย่อมตื่นอยู่ตลอดเวลา พบเต็มใจจะให้เพราะมีใจเบิกบาน และเจตนาของบุคคลให้นั้นก็มีอารมณ์ตรงคิดว่าเราต้องการให้ ขณะที่ให้ก็ไม่สงสัยในผลแห่งการให้โดยคิดว่าผลแห่งการให้ย่อมเป็นปัจจัยให้ปวงชนผู้รับและสัตว์ผู้รับมีความสุข มีอารมณ์ชื่นบาน นี่เป็นอันว่าถ้าพระมหาบพิตรราชสมภาร จะพิจารณาไปที ข้อที่กล่าวนี้ก็ได้กันเนกขัมมะบารมีคือระงับนิวรณ์5ประการนั่นเอง นี่คนที่ให้ทานได้ก็ต้องระงับนิวรณ์5ประการเป็นการให้ทานแบบจาคะ คือตัดกำลังความโลภของจิต ไม่ได้ให้ทานเพื่อหวังคิด จะหวังผลตอบแทน ด้วยกรณีใดๆ เห็นว่าขณะที่ให้ทานกำลังใจย่อมปราศจากนิวรณ์5ประการ จัดว่าเป็นเนกขัมมะบารมี นี่คนแย่ทานนี้ก็ต้องมีความสัจจะความจริงใจอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเจตนาตรงคิดว่าเราตั้งใจจะให้ทาน เราตั้งใจจะสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข เมื่อใจจิตตั้งตรงไว้อย่างนี้ถือว่าเป็นสัจจะบารมี ในการให้ทานนี้ก็ต้องอาศัยวิริยะความภาคเพียรการใช้กำลัง ของเมตตา เข้าไปประหัตประหารกำลังของมัจฉริยะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า มัจฉริยะความเหนียวแน่นโลภะความโลภมันมีในดวงจิตมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัส ไว้ในเรื่องจูเลกสาดก ว่าท่านจูเลกสาดกท่านเป็นคนจน อยู่ด้วยกันสองคนสามีภรรยา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ ไปสู่เมืองพาราณสี เวลานั้นปรากฏว่า ประชาชนที่ประกาศว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก ขอท่านทั้งหลายจงพากันไปฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้า ท่านจูเลกสาดก ท่านเป็นพราหมณ์คนจนสองคนผัวเมียมีผ้านุ่งกันคนละผืน สำหรับผ้าห่มผืนเดียวกันเวลาผัวออกจากบ้านเมียก็ต้องอยู่บ้านเพราะไม่มีผ้าห่มพราหมณ์ไปไหนต้องห่มผ้า เวลาภรรยาออกจากบ้านสามีก็ต้องอยู่บ้าน เพราะต้องผลัดกันออกเพราะผ้ามันมีผืนเดียวที่จะต้องห่มออกจากบ้าน เมื่อฟังข่าวว่าองค์สมเด็จพระวิจิตรมารบรมศาสดาเสด็จมา พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นแล้วในโลกก็ดีใจ ท่านพราหมณ์จูเลกสาดกจึงได้ถามท่านพราหมณ์ผู้เป็นภรรยา เวลานี้ทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ เธอจะไปฟังเทศเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน เรามีผ้าห่มผืนเดียว ไปพร้อมกันไม่ได้ สำหรับท่านภรรยา ก็บอกกับท่านสามีบอกว่ากลางคืนฉันไม่อยากจะไปไปไหนไม่ถนัด ขอไปกลางวัน ฉะนั้นเวลากลางคืนท่านไปฟังเทศก่อนก็แล้วกัน ท่านจูเลกสาดกจึงได้ไปฟังเทศในเวลากลางคืน เมื่อตอน หัวค่ำฟังเทศพระพุทธเจ้าชอบใจ กำลังใจชื่นบานหรรษา อยากจะถวายผ้าห่มแก่พระพุทธเจ้า แต่ว่ามัจฉริยะความตระหนี่คือความห่วงใยในภรรยาก็เกิด คิดว่าถ้าเราให้แก่ภรรยาเสร็จแล้ว ถ้าเราถวายผ้ากับพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วพรุ่งนี้ภรรยาเราจะมาฟังเทศได้ยังไง ทั้งนี้เพราะว่ากระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไพเราะเพราะพริ้งมากยากที่จะพึงฟังได้ ห่วงภรรยาความตระหนี่มันดึงเข้าไว้ ก็ไม่ถวายยามที่สองคิดแบบนั้นอีกก็ยับยั้งยามที่สามคิดแบบนั้นอีกก็ยับยั้ง พอถึงยามที่สี่ทนไม่ไหวคิดว่าพัญญาจะมาได้หรือไม่ได้ก็ตามทีเราขอถวายแด่องค์สมเด็จพระจินสี จึงเปลื้องผ้าห่มไปถวายไว้ที่บาทมูลคือเท้าของพระพุทธเจ้า ถอยมาแล้วก็เปล่งวาจาว่าชิตังเมชิตังเม ที่แปลเป็นใจความว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว เวลานั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอ ไปรบทัพจับศึกคือข้าศึกมาประชิดติดพระนคร เมื่อองค์สมเด็จพระพิตวรมาถึงแล้วก็ต้อนรับแล้วก็ลาองค์สมเด็จพระประทีปแก้วไปปราบปรามข้าศึก ชั่วขณะไม่นานนักพระเจ้าประเสนทิโกศลก็รบชนะข้าศึก เมื่อกลับมาแล้วก็พาทักแล้วทหารทั้งหมดมาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคตฟังเทศน์ ก่อนที่จะเข้าพระราชฐาน เมื่อนั่งฟังเทศอยู่ด้วยเห็นพราหมณ์คนนั้นประกาศตนว่าชิตังเมชิตังเม จึงแปลว่าชนะแล้วชนะแล้วก็สงสัย ว่านี่เราไปรบกับข้าศึกมาเราชนะข้าศึก อีตาพราหมณ์แก่คนนี้แกอยู่ในบ้านเฉยๆแล้วก็ประกาศว่าแกชนะแล้วชนะแล้วก็อยากจะทราบว่าชนะอะไร จึงให้นายทหารผู้ใหญ่เข้าไปถามแกก็กลับแกก็ตอบบอกว่าที่ชนะเนี่ยไม่ชนะใครหรอกชนะความตนีที่มีอยู่ในใจอยากจะถวายผ้าพระพุทธเจ้า มาตั้งแต่ตอนหัวค่ำถวายไม่ได้ไอ้มัจฉริยะมันดึงเข้าไว้มาตอนดึกใกล้สว่างนี่ตัดสินใจแล้วจึงให้ เพราะในชีวิตสองคนผัวเมียมีผ้าอยู่ผืนเดียว ท่านจูเล ว่าเมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์พระบาททรงทราบ จึงให้ผ้าสาดก เป็นคู่คู่หนึ่งคู่สองคู่สี่คู่แปดคู่16คู่ พราหมณ์จูเลกสาดกก็ถวายพระพุทธเจ้าจนหมดไม่รับไว้ คิดว่าชาตินี้มันจนก็เพราะว่าชาติก่อนมันไม่ดี ไม่บำเพ็ญทานไว้ด้วยดี จนกระทั่งพระเจ้าประเสนทิโกศลให้บ้านสวยแล้วเขาประทานอภัย เพื่อให้บ้าน100 หลังสำหรับเก็บสวย ให้ช้าง100ม้า100โค100คนทาสผู้หญิง100ทาสผู้ชาย100จุดจัดอยู่ในเกณฑ์คหบดี นี่ขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ว่าคนที่จะให้ทานต้องมีวิริยะความเพียรกำจัดศัตรูตัวสำคัญคือโลภะความโลภกับมัจฉริยะความตระหนี่ ฉะนั้นจึงขอถวายพระพรว่าการให้ทานนี้ก็ต้องมีวิริยะบารมีประกอบด้วย นี่ปัญญา คนให้ทานต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าคนให้ทานไร้ปัญญาเสียแล้วให้ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ไร้ปัญญาจะเห็นว่าทรัพย์สินของเราที่ได้มาได้มาด้วยความเหนื่อยยาก เราไม่ควรจะแบ่งปันให้แก่ผู้คนอื่น แต่คนที่มีปัญญาเห็นว่าการบริจาคทานและจาคะการให้เพื่อการตัดใจเพื่อตัดกิเลสก็ตาม ว่ากันโดนทางโลกอย่างย่อๆอย่างต่ำๆคนที่มีปัญญาจะทราบว่าการให้ทานเนี่ยเป็นจริยาที่ผูกมิตร เป็นการทำลายศัตรูไปโดยปริยาย ถ้าจะทรงตรัสถามว่าคนที่รับทานของเราเขาเป็นมิตรกับเราทุกคนหรือ อาตมาก็ต้องยอมรับ ว่าคนที่มีความโง่เขาได้รับของจากผู้ให้แล้วดีไม่ดีเขาประกาศตนเป็นศัตรู อย่างนี้ย่อมพบกันในโลกนี้เกือบทุกคน เขาถือว่าไปให้กับคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเข้า ซึ่งมีกำลังใจต่ำทรามกว่าสัตว์เลี้ยง ที่เรารู้จักคุณผู้เลี้ยง แต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอันว่าสภาวะเบื้องต่ำด้วยอารมณ์ต่ำ ที่มีปัญญาอย่างต่ำก็เห็นว่าการให้ทานเป็นจริยาที่สร้างมิตร ถือว่าเศรษฐีก็ยังขาดไฟ การให้ทานย่อมเป็นปัจจัยให้มีความรัก สำหรับบุคคลผู้รับทาน นี่อันดับต่ำ ถ้าหากว่าใช้ปัญญาญาณพิจารณาจริงๆก็เห็นว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการตัดเยื่อใยตัวหนึ่ง เป็นเยื่อใยสำคัญเป็นรากเหง้าของกิเลสคือขุดรากเหง้าของกิเลสใหญ่ทิ้ง นั่นก็คือโลภะความโลภ คนที่มีปัญญาพิจารณาเสมอว่าการเสียสละทุกอย่างเป็นปัจจัยของความสุข ความชื่นบานย่อมปรากฏ คนที่ให้ทานไม่ใช่จน คนให้ทานทุกคนหาคนจนไม่ได้ คือไม่จนความดีไม่จนมิตรไม่จนคนที่รัก จะมีคนอกตัญญูอยู่บ้างก็ไม่เกิน 10% ของบุคคลผู้รับ สำหรับ 90% เป็นบุคคลผู้มีความดีรู้คุณคน ถึงแม้ว่าผู้ให้จะไม่มีจิตตั้งใจว่าจะให้เขาสนองความดีประเภทนั้นแต่ผลพลอยได้มันย่อมได้เป็นของธรรมดา นี่อาตมาจึงพิจารณาเห็นว่าการให้ทานและจาคะทาน ก็จะต้องมีปัญญาบารมีควบคุมด้วย ต่อมาคนให้ทานต้องมีความอดทนมีความอดกลั้นยับยั้งอารมณ์ใจ ไม่เกิดอารมณ์ที่เป็นข้าศึกกับทานนั่นก็คือขันติ การให้ทานนี้ จะต้องมีอารมณ์ยับยั้งคือความอดทน เนื่องด้วยว่าวัตถุทานที่จะให้ กว่าจะได้มันก็แสนยากมีความลำบากมาก วัตถุแต่ละชิ้นที่ได้มาก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อย ต้องอดทนต่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้อันตรายทั้งปวง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ต่อสู้กับการนินทาว่าร้ายต่อสู้กับการกลั่นแกล้งทุกอย่าง เพราะการประกอบกิจอาชีพทั้งปวงมันย่อมมีภัยทุกสาขา ที่จะเข้ามาถึงตัว นี่เป็นความอดทนชั้นหนึ่งในขณะที่หาเข้ามา ในเวลาที่ให้เข้าไปก็ต้องสร้างความอดทน อารมณ์ของบุคคลว่าให้ทานใหม่ๆถ้าน้อยไม่เป็นไร ถ้าให้มากอารมณ์ต่อสู้มันจะเกิด ถ้าความจำเป็นเกิดขึ้นก็จะมานั่งนึกว่านี่เราให้เขาทำไมเนี่ย ถ้าเราไม่ให้เขาเสียแล้วเราจะมีความสุขยิ่งไปกว่านี้ นี่อารมณ์ประเภทนี้มันเป็นอารมณ์กิเลสเข้ามาตัดความดี นี่ท่านที่ให้ทานก็ต้องมีขันติบารมีเข้าควบคุม อดทนอดกลั้นกำลังใจ ไม่ยอมให้อารมณ์ที่เป็นภัยเข้ามาสู่จิต ที่เรียกกันว่าขันติบารมี หรือว่าความบกพร่องใดๆถ้าเกิดขึ้นจากทรัพย์สิน เราต้องแสวงหาใหม่มาเพิ่มเติมก็ไม่นึกถึงความเหนื่อยยากลำบากกาย พร้อมที่จะปฏิบัติ พร้อมที่จะหาโดยไม่เสียดายทรัพย์สินที่ให้ไป นี่เป็นอารมณ์ของขันติ เป็นอันว่าการให้ทานก็ต้องมีขันติบารมีควบ อธิษฐานในการตั้งใจมั่นคิดว่าเราจะให้ทานอยู่เสมอเราจะเกื้อกูลกับบุคคลอื่นอยู่เสมอ นี่ก็ต้องมีที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี อุเบกขาบารมี สักครู่นี้อาตมาถวายพระพรในด้านขันติ ความอดทน ดูเหมือนว่าเกือบจะบวกเอาอุเบกขาเข้าไปหมด อุเบกขาแปลว่าความวางเฉยทำอารมณ์ให้เป็นสุข มีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราจะสร้าง ความดีด้วยการให้ทาน อาการใดๆที่เข้ามาต่อต้านเป็นเรื่องของชาวโลก ใครเขาจะนินทาว่าร้ายด้วยประการใดก็ตามที เหตุทั้งหลายเหล่านั้นนี้ไม่ยุ่ง วางเฉย ให้ทานไปเกือบจะหมดตัว เผลอไปหรือไม่เผลอด้วยเจตนาก็ตาม แต่ว่าเมื่อให้ไปแล้วภายหลังเกิดทรุดโทรมทางฐานะลงมาก็วางเฉย มีอารมณ์สบายเต็มใจในการให้ทานเป็นปกติ อย่างนี้เชื่อมีอุเบกขาอารมณ์ ในเรื่องนี้ก็ได้ปรากฏ แก่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเหมือนกัน ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสงเคราะห์กับบรรดาปวงชน ที่มีความเคารพ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ให้ทาน แก่พระพุทธเจ้าเป็นปกติ ด้วยอาหารเลิศ สองท่านนี้มีชื่อเสียงมากในการให้ทาน คือท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านได้ทำนุบำรุงพระสงฆ์ในพุทธศาสนาให้มีความสุข เวลาที่ไปวิหารตามพระบาลีว่าทั้งสองท่านไม่เคยมีมือว่าง จะต้องถืออะไรต่ออะไรก็ตามไปเพื่อบำรุงถวายพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ต่อมาในการครั้งหนึ่งปรากฏว่า อุปฆาตกรรมประเภททรัพย์สินไม่เกิดขึ้น ท่านถูกคนเขาโกงเงิน ที่เขากู้ยืมไป ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในบ้านก็ถูกขโมยลัก แล้วก็ทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็ปรากฏว่ามันอยู่ใกล้น้ำเซาะพังทลายลงไปในมหาสมุทร ตัวท่านเองก็กลายเป็นคนยากจนเข็ญใจแต่ยังไม่ถึงกับจำนำบ้าน ข้าวที่จะบริโภคเข้าไปก็ต้องใช้ปลายข้าวละเอียดต้ม และก็ใช้น้ำผักดองเป็นกับ นี่มหาเศรษฐีใหญ่มีความย่อยยับลงถึงเพียงนี้ ในการครั้งนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไป ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีจนขนาดนั้นก็ยังนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรไปรับภัตตาหารในบ้าน พร้อมไปด้วยพระสงฆ์500 รูป การจนของข้าวปลายข้าวยังคงจะเหลือมากเพราะเป็นทรัพย์สินเก่า เมื่อเวลาถวายทานก็ถวายทานแบบนั้น เพื่อปลายข้าวมาต้มแล้วก็น้ำผักดองเป็นกับ ถวายตั้งแต่พระพุทธเจ้าถึงพระสาวกทั้งหมดมีสภาวะเสมอกัน ในขณะที่องค์สมเด็จพระสงฆ์พระพิชิตมารกำลังเสวยอยู่ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบรมครู ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เวลานี้ทานของข้าพระพุทธเจ้าเศร้าหมองสิ้นแล้ว ในวาระก่อนๆพระองค์พร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทรงเสด็จมา ข้าพระพุทธเจ้ามีอาหารรสเลิศถวายเสมอ แต่เวลานี้ยากจนลงไปเหลือแต่ข้าวปลายข้าวกับน้ำผักดองเท่านั้น เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงสดับ ตอนที่ท่านมหาเศรษฐีพูดจบ องค์สมเด็จพระบรมนาสกจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถาม ว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐี ท่านกล่าวมาตามนี้อาตมาอยากตถาคตอยากจะทราบเจตนาของใจ ว่าเวลาที่ท่านให้ทานถวายทานกับพระสงฆ์ท่านมีความรู้สึกยังไง ท่านมหาเศรษฐีก็ได้กราบทูลในองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ถึงแม้ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจนถึงเพียงนี้ก็ตามที แต่ได้ว่าเจตนาของข้าพระพุทธเจ้านี้คงเดิม คือก่อนจะให้กับเต็มใจในการให้ ขณะที่ให้พร้อมเลื่อมใสคือก่อนจะให้ตั้งใจไว้ก่อน เมื่อให้ก็เต็มใจให้เมื่อให้แล้วก็ชื่นใจไม่เคยเสียดายในทาน องค์สมเด็จพระพิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐี ลูขังวาปนิยตังวา ขึ้นชื่อว่าวัตถุทานจะเป็นของประณีตก็ตามจะเป็นของหยาบก็ตาม ถ้าบุคคลผู้ให้มีเจตนาครบทั้งสามการ คือก่อนจะให้ก็เต็มใจให้ พอตั้งใจไว้ว่าจะให้เมื่อก่อนขณะที่ให้ก็เต็มใจให้แล้วไม่เสียดายในทาน และการให้ผู้ให้เป็นผู้บริสุทธิ์ คือมีศีลครบ วัตถุทานที่ได้มาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงไม่เบียดเบียนใคร และสำหรับผู้รับทานก็เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ตถาคตถือว่าเป็นผลทานที่มีอานิสงส์มากอย่างยิ่ง นี่แหละขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร การให้ทาน ก็ต้องมีอุเบกขาคุมใจ ถ้าอย่างท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านถวายทานในองค์สมเด็จพระมหามุนี ทั้งที่กำลังยากจน แต่ท่านเองก็ไม่มีความหวั่นไหวในใจ มีบารมีทั้งหมดครบถ้วน แล้วก็มีความสบายใจว่าใจเฉยๆมันจะจนก็เชิญจนมันอยากจะรวยก็เชิญรวย เรื่องความจนความรวยเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าการบริจาคทานในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ เป็นเรื่องปกติที่ท่านเต็มใจจะทำ เป็นอันว่าผู้ให้ทานทุกท่าน ถ้ายิ่งให้ทานแบบจาคะ ก็มีกำลังใจเข้มข้น เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นว่าบารมีทั้ง10 ประการ ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ที่กล่าวว่าบารมีคือกำลังใจครบถ้วนทุกประการ เมื่อมีบารมีครบถ้วนทุกประการเพราะอาศัยจาคะเป็นประธาน การที่พระมหาบพิตรพระราชสมภารทรงตรัสมากับท่านหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต ว่าจาคะของฉันก็ไปนิพพานได้เหมือนกันอันนี้อาตมาเองก็ขอรับรอง เพราะอาตมาเอง ก็เดินทางมาจากจาคะเหมือนกัน ชาตินี้ทั้งชาติถือจาคะเป็นสรณะคือเป็นเบื้องต้น ตั้งแต่บวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล จะได้ลาภมากก็ตามน้อยก็ตาม ก็ไม่เคยให้ลาภส่วนนั้นอยู่ข้ามปี นี่ในเมื่อการเวลาอายุยังน้อยปฏิบัติแบบนี้ ก็ถือว่าลาภที่ชาวบ้านให้ มันเป็นลาภใหญ่คือว่าเป็นผลกำไรพิเศษ จึงได้น้อมเข้าไปปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ทำซะจนเกิดเป็นอารมณ์ชิน และพร้อมกันนั้นก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อปาน ซึ่งเป็นบุรพาจารย์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ในเมื่ออาตมาอุปสมบทบรรพชา ได้ตรัสย้ำได้กล่าวย้ำไปว่าทรัพย์ต่างๆที่ชาวบ้านเขาให้มาจงอย่าสะสมไว้ แล้วก็จงอย่าเก็บไว้ทรัพย์พศนี้อย่าให้เหลือไปถึงพศหน้า ถ้าบังเอิญจะได้มาจากปลายปีก็ขอให้ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าปีต่อไปเราจะทำอะไร อันนี้อาตมาถือเป็นสรณะแต่ว่ามาเวลานี้ดูมันว่าจะเกินอาจารย์ไปสักนิดหนึ่งเกินคำสั่งของอาจารย์ เพื่อทรัพย์ยังไม่ได้มาก็ทำก่อน แต่ว่าพระอาจารย์เองก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน อย่างนี้ก็เป็นเพื่อเป็นการลิดรอนโลภะที่เกิดขึ้นกับจิต เพราะว่าในเมื่อทำลงไปก่อนทรัพย์ได้มาทีหลังมันยังไม่พอก็ชำระเข้าไป แล้วก็ทำต่อไปได้มาก็ชำระต่อไปก็เป็นอันว่าเงินที่จะสะสมไม่เป็นสมบัติส่วนตัวมันก็ไม่มี แต่เงินที่เป็นสมบัติส่วนตัวไม่มีก็เป็นกำลังใจที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นความชุ่มชื่น ไม่มีกังวลเรื่องทรัพย์ มองไปที่ไรในกระเป๋าเห็นว่าทรัพย์ของตนไม่มีใจมันก็สบาย เพราะว่าอารมณ์แห่งที่มันจะเป็นภัยที่จะสร้างความโหดร้ายให้เกิดแก่จิตได้แก่โลภะความโลภมันไม่ปรากฏ จะได้มาเท่าไรก็ดีมีเรื่องใช้ทุกจุด อันนี้เห็นจะตรงความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานเป็นที่สุด ก็และในการขณะนี้พระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทรงกรุณาตรัสถามผ่านหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต ตัดมา ดูเหมือนว่า คิดว่าจะคล้ายๆว่าจาคะของฉันก็ถึงนิพพานได้เหมือนกัน แต่ว่ากระแสพระราชตรัสถามมาในการก่อนนั้นไม่ได้ถามเฉพาะราคะจาคะ ถามมาทุกอย่าง อาตมาก็รับรองพทุกอย่าง ถ้าต่อเจาะจงอย่างนี้เป็นความดีอย่างยิ่ง อาตมาเองก็ขอรับรองว่าจาคะอย่างเดียวก็ถึงนิพพาน มีศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพาน มีเนคขมะอย่างเดียวก็ถึงพระนิพพาน เพราะบารมีทั้ง10รายการนี้จะทำอะไรก็ดีบารมี10ประการจะต้องรวมตัวกันเสมอ แต่ว่ามีอะไรเป็นเบื้องหน้าเท่านั้น เมื่อคน10 คน เมื่อใครคนใดคนหนึ่งออกเดินอีก9 คนก็ต้องไปร่วมกันซึ่งเป็นสัญญาพร้อมร่วมกันไว้ ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจาคะที่กล่าวว่าเป็นทานบารมี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสถึงบารมี10อีกบารมี9 ประการก็ติดตามกันไป เวลานี้การเวลาที่ถวายพระพรก็เห็นว่าสมควรแล้วอาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อาตมาก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พระองค์ขอพระองค์จงปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงตลอดกาลอายุขัยเถิดขอถวายพระพร